ผ่านลำคลองท้องทางกว้างไกล อยู่คุ้งแคว้นใด รู้เถิดหัวใจที่ร้อนดังไฟเผา ราง เสกมนต์ขลัง ให้ฟังและเจิดจ้า จากอารมณ์ระบมลำแก้วมา แลกแล้วนางยามรักจาง ห่างใจ แลกแล้วนางยามรักจาง ห่างใจ ลม ช่วยกระซิบบอกห่างแค่ไหน ใจ ฉันยังมั่นต่อใจ แม้ว่าชีพละลายขอตายแทบตักเอง เพลงลอยฟ้า ข้ามภูผา ท้องนาป่าไพร ได้ รักยามใด ดลให้หัวใจอ่อนไหว ใจ รักเธอ เสกมนต์ขลัง ให้ฟังและอยากเจอ กลับมาหา ที่นาที่จากเธอ ใครฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืนมา ใครฝันละเมอขอเธอได้โปรดคืน
โอ้ยคนยังมาเขียวเหนียวดีเลย
โอ๊ย หาว่าอ่ะ
อันนี้มันตะตอนกับว่าติล่ะ
ล่าสุดไม่เรียกหนูเล็กแล้วเรียกว่าอะไรนะไอ้
ช็อกโก้น้องช็อกโก้
ช็อกโก้ <laughs> ชื่อใหม่ค่ะทุกคน <laughs> น่าฮักอีหลีค่ะ
เอาอีก นกเส้นที่มันบินถามยังไงผู้ใดพูดจักหนูเล็ก
กินเป็นบ่หนูกินว่าเป็น
โอ้ยเนี่ยไอ้เยอะเหรอ
กินเป็นบ่หนูเป็นกินว่าเป็นจริงๆเลยค่ะ
เอาต้องเอาแล้วก็เอาอีก
เดี๋ยวน้องอันนี้อยู่
ไข่ห้างหัง
ใครห้างห้างว่าไม่ดู
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
นกแต่แต่บินคำไปไพ่
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่ง
<laughs> นกแตกแต่บินข้ามใบไผ่
ผู้ใดบ่เคยเห็นของไง เอาวะ
<laughs> ผู้ใดว่าเคยเห็นของใหญ่
ให้มาเบิ่งของช็อกโก้ด้วยค่ะ
ให้ <laughs> ให้มาเบอร์ของช็อกโก้ล่าสุดหนูไม่ได้ชื่อหนูเล็กนะชื่อช็อกโก้
นกเพนกวินบินขามกวยตานี่ ผู้ใดบ่รู้จักเล็กสุธาทินี
จะพากันไปใส่
บวชชีพนะ ผู้ใดบ่รู้จักหนูเล็กเนี่ยก่อน
ปวดขี้
สุธาทินี
หนูเล็กสุที่นี่
หาโหลด หาโหลด
ฮัลโหล
กันแล้วน้ำบ้านหลังนั่นแหละเกือบแน่นั่น
อยู่ข้างหลังกับพี่ๆนะคะพี่ๆนางเอกนะคะ
พี่นาเลวะท่าน
เลิศมากแต่ละคน น่าฮักอีหลี ฝึกกินอาหารอีสานนะคะ ไม่เคยกิน
ไอ้ตอนเจ๊
เดี๋ยวจะเรียนรู้แล้วก็จะมากินโชว์ทุกคน
พี่โฟพี่ก๊อฟขอน้ำเนี่ย
จะเรียนรู้แล้วจะมากินโชว์ทุกคนนะคะ
โอ้นกเกิน
บ๊ายบาย
เอาอัน
อันนี้จะตัดต่อเป็นแบบทีละน้อยทีละน้อยนะคะ
พรุ่งนี้จะไปนอนที่ไหน
เวลาเจออะไรพีคๆ
นอนก่อนใช่ไหม
เนี่ยห้อง
อะไร
ต่อให้หนูมองหน้าอายแต่ละครั้งก็คือขำตลอดอะ
อะไรนะเดี๋ยวก่อนคุณช้างคุณแผน
เล็กบุรีเมียเหรอ
นี่เป็นคุณช้างใช่ไหมแม่ เนี่ยคุณช้างนี่ยังโมโหเลย
ฟันมันมีแขวนี่
แต่ว่า
พี่อ้อนจะมาสอนกินแหนมเนืองค่ะ
เขาจะมา
ของอุดร
คู่กัน มีผักด้วยนะคะ แล้วก็มี
<laughs>
อันนี้นะคะ
แล้วก็คุณครูนะคะ <laughs>
เส้นมองดูกันแทนยูกิเพราะยูกิไปอีกไกล
มาอันนี้คือแหนมเนืองอีหยังนะคะ
แหนมเนือง
แหนมเนืองเป็นอาหารของเวียดนาม
เป็นอาหารเวียดนามแต่
เวียดนามอ๋อ
ใช่ครับ
ว่าขึ้นชื่อทางหนองคายแล้วก็อุดร
ใช่
อุดรด้วย
คน ที่เวียดนามมาทำอยู่ตรงนี้ครับ
ใครได้มาหนองคายกับอุดรต้องได้กินแหนม
อ๋อค่ะ
แหนม
เนือง
แหนมเนือง
เนือง
ถ้าเราไม่ได้กินแหนมเนืองแล้วเราไม่
เลิศ
ใช่ครับ
มาไม่ถึง
อืม
เวลากินอย่าไปกับแฟนเพราะว่าถ้าไปแล้วมันน่าเกลียดจะกินอย่างเงี้ย
อาปากอา
<laughs>
แม่
เออน่ากิน
มากินแหนมเนืองกับลูกมานะ แม่มานั่งก่อน
แหนมเนืองเลย
มาลองมาชิมดู มันเป็นอาหารเวียดนามมาแม่
อาหารเวียดนามนะคะเดี๋ยวหนูเล็กขอตัวไปทานก่อนนะคะ พี่อ้อนกำลังสอนเลย โอ้ยมับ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 
น้องหนูเล็กลองดูบางคนก็เอาแป้งเงี้ยใส่
อ๋อ
แต่ว่า มัน เขาจะบอกว่าอย่างงี้ ถ้ามาหนองคาย ถ้าไม่ได้กินแหนมเนืองเหมือนเรามาไม่ถึง
อ่า
เราจะต้องได้กินแหนมเนือง
อ่าโอเคค่ะ
สุดจัดประหลัดจิตเลย
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปชิมนะคะ เริ่มเลยค่ะ